สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องปองปายสุขคนนะคะพี่น้องค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Wilaimax Channel เมียฝรั่งเยอรมันเนาะค่ะเช้านี้ก็เป็นกิจกรรมประจำวันของพ่อใหญ่ละพี่น้องค่ะพ่อใหญ่เราก็ออกไปเล่นน้ำทะเลตอนเช้า สิ่งที่แกลืมไม่ได้หรือติดมือไปตลอดเวลาเนาะค่ะก็คือโดรนของเราล่ะค่ะ ถือออกไปเล่นน้ำแล้วก็เล่นความสุขของผู้เฒ่าค่ะพี่น้องค่ะ ความสุขของพ่อใหญ่มักความสุขสิ่งที่ได้เล่นสิ่งที่ได้ทำเนาะคนเฮาแต่ละคนมักบ่คือกันเนาะบางคนก็มักไปอย่างหนึ่งบางคนก็มักไปอย่างหนึ่งสำหรับพ่อใหญ่มักเรามีความสุขเรามีความ happy เรามีความสุขที่แบบว่าหนึ่งการได้ถ่ายภาพ การได้ถ่ายวิดีโอ การได้ชมตรงนั้นตรงนี้ในมุมสูงมุมต่ำนั่นคือความสุขของพ่อใหญ่มักเนาะพี่น้องค่ะก็เลยได้เอามาแจกให้พ่อแม่พี่น้องได้ชมบรรยากาศมุมสูงของชายหาดบ้านกรูดชมบรรยากาศหาดบ้านกรูดในมุมสูงของพ่อใหญ่มักเรียบร้อยพี่น้องค่ะมื้อนี้วิไลกับพ่อใหญ่สิพาพ่อแม่พี่น้องตะลอนตะลอนไปเด้อค่ะบ่แม่นตะลอนเที่ยวนะคะมื้อนี้จะพาเข้าวัดฟังธรรมพูนนะพี่น้องค่ะ <laughs> ธรรมะธรรมโมโอ้โหนะคะเนาะเข้าวัดฟังธรรมบ่แม่นดอกค่ะพาไปชมสถานที่หรือว่าพาไปชมความสวยความงาม วิไลจะพาไปชมโบสถ์ไม้ตาลที่สวยงามเนาะค่ะพี่น้องค่ะที่วัดอ่างสุวรรณเนาะค่ะวัดหนองหอยหรือว่าวัดอ่างสุวรรณที่อำเภอทับสแกจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ของเรานี่เองค่ะพี่น้องค่ะที่มีโบสถ์ไม้ตาลสวยสวยเนาะค่ะสวยงามอีหลีอหล่อสวยงามกระดอกกระเดียค่ะพี่น้องค่ะชื่อวัดชื่อว่าวัดอ่างสุวรรณเนาะพี่น้องค่ะชื่อวัดชื่อว่าวัดอ่างสุวรรณอยู่ที่อำเภอทับสแกจังหวัดประจวบคีรีขันธ์หรือเขาเอิ่นว่าวัดอ่างสุวรรณวัดหนองหอยเนาะพี่น้องเนาะในวัดก็จะมีโบสถ์ไม้ตาลพี่น้องค่ะโบสถ์ไม้ตาลไม้ตาลอีหลีเป็นไม้ตาลที่แรกวิไลก็บ่เข้าใจคือกันล่ะค่ะวิไลก็งงถึงว่าเอ้าอันไม้ตาลกับไม้บอกพร้าวนี่มันก็บ่แตกต่างกันมันสิผุกร่อนไวแต่ขอร้องนะคะพี่น้องคะ
เป็นไม้ตาลหมดทุกทุกอันเลยเนาะ
ความสวยความงามจับเนื้อไม้นี่
แต่ไม้ตาลนี่ แน่นอย่างนี้เหรอคะเนาะ
ละเอียดงามค่ะพี่น้องคะ
ตาลเหมือน
วัดอ่างสุวรรณเนาะค่ะเป็นวัดประจำชุมชนชาวหนองหอยเป็นวัดเล็กๆวัดหนึ่งพี่น้องคะแต่ก็บ่เล็กเด้อค่ะใหญ่เด้อค่ะใหญ่เติบเด้อค่ะพี่น้องคะไม่ได้เล็กนะคะเท่าที่วิไลทราบเนาะค่ะพี่น้องคะเท่าที่วิไลทราบหรือเท่าที่วิไลถามพี่
เนาะ แน่นมากเลย
Google ดูนะคะพี่น้องคะถ้าผิดตกอภัยยังไงถ้าผิดตกหรือว่าตกหล่นแบบไหนอย่างไรเนาะค่ะวิไลก็ขอโทษขออภัยใต้ต้นบักตูมเด้อจะเด้อถ้าวิไลเว้าผิดเว้าหยังไปถ้าวิไลเว้าผิดเว้าหยังไปก็ขอโทษอีหลีอีหลอกระดอกกระเดียเด้อค่ะวิไลก็ถามพี่ Google เหมือนกันเด้อค่ะพี่น้องคะวิไลถามพี่ Google ว่าพี่ Google คะ โบสถ์ไม้ตาลนี้อยู่ตรงไหนคะ ประวัติเป็นมาของโบสถ์ไม้ตาลเป็นอย่างไรเนาะค่ะ เอาคร่าวๆเนาะพี่น้องเนาะ เท่าที่วิไลเบิ่ง เท่าที่วิไลอ่านเนาะค่ะ ใน Google เนาะค่ะพี่น้องเนาะ โบสถ์ไม้ตาล วัดอ่างสุวรรณ หรือว่าวัดหนองหอย อำเภอทับสะแก จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ โบสถ์ไม้ตาล วัดอ่างสุวรรณ ตำบลอ่างทอง อำเภอทับสะแก จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ วัดอ่างสุวรรณเป็นวัดประจำชุมชนชาวหนองหอยเนาะค่ะ เป็นวัดเล็กๆของชาวบ้านย่านนี้ ต่อมาในปีพ.ศ. 2547 พระอาจารย์สมพงษ์ โอ้ย ภาษาพระวิไลก็อ่านบ่ถูกเนาะค่ะ อัคคปัญโญ เจ้าอาวาสวัดนี้ท่านเป็นที่ศรัทธาของญาติโยม โดยรักษาผู้ป่วยด้วยสมุนไพรไทยเนาะพี่น้องค่ะ ต่อมาท่านก็คิดว่าน่าจะจัดสร้างอุโบสถ ต่อมาท่านก็คิดว่าน่าจะจัดสร้างอุโบสถหรือโบสถ์ไม้ต้นตาลโตนด เรียกสั้นๆว่าโบสถ์ไม้ตาลเนาะค่ะ ตามเจตนารมณ์ของพระอาจารย์สมพงษ์เพื่อให้ได้อยู่กับคู่พระพุทธศาสนาไปนานแสนนาน โบสถ์ไม้ตาลวัดอ่างสุวรรณจัดสร้างขึ้นในปีพ.ศ. 2547 เนาะค่ะ ใช้ไม้ตาลต้นตาลโตนดมีอายุประมาณ 70-100 ปี มาจัดสร้างมากถึงหมื่นต้นเนาะค่ะพี่น้องค่ะ มาจัดสร้างมากขึ้นถึงหมื่นต้นเนาะค่ะ ส่วนใหญ่ญาติโยมเอามาถวายแล้วใช้เวลาสร้างนานถึง 7 ปี ตัวอุโบสถมีความกว้าง 8 เมตร ยาว 29 เมตร สูง 16 เมตร มีเพียงคานล่าง และไม้เครื่องบนเท่านั้นที่ใช้ไม้ตะเคียน เพราะต้องรับน้ำหนักมากๆ บริเวณรอบๆโบสถ์รวมถึงด้านหน้าเนาะค่ะ ใช้ไม้ตาลแกะสลักลวดลายตกแต่งสวยงามบริเวณพื้นไม้อุโบสถ เลือกไม้ตาลที่มีลายเส้นสวยงามในตัว ภายในมีพระพุทธรูปหลวงปู่ไซเนาะค่ะเนาะ เป็นพระพุทธรูปเก่าแก่ปางวันทา ซึ่งแกะสลักจากไม้ไทรมีอายุ 200 ปี เมื่อสร้างเสร็จโบสถ์แห่งนี้มีความสวยงามมาก ว่าซั่นว่าพี่น้องคะ สวยงามอีหลีค่ะพี่น้องคะ สวยงามอีหลี สวยงามกะด้อกะเดี้ย อู้ สวยงาม วิไลเป็นคนที่แบบว่า วิไลก็บ่เป็นคนที่แบบว่าอะไรที่เรียบร้อยมากดอกค่ะพี่น้องคะ แต่เมื่อเข้าไปเดินเข้าไปชม แต่เมื่อเดินเข้าไปชมข้างในนะคะพี่น้องค่ะแล้วเราเอามือเราไปสัมผัสกับเนื้อไม้เอามือเราไปสัมผัสกับตัวโบสถ์เนาะค่ะเป็นเนื้อไม้ในชิ้นไม้ที่เพิ่นจัดสร้างจัดอันทำมาพี่น้องคะสวยงามมากค่ะสวยงามอลังการสวยอีหลีอีหลอสวยกระดอกกระเดียสวยงามอีหลีเนื้อไม้ที่มันเป็นสีดำๆขับๆไม้ตาลพี่น้องก็สิฮู้อยู่เนาะค่ะว่าเนื้อไม้ตาลมันเป็นจั่งใดแล้วมันประจวบเหมาะกับถูกกับที่เพิ่นคัดเพิ่นแต่งเพิ่นเงามาสวยค่ะพี่น้องค่ะถ้าหากใครมีโอกาสมาเที่ยวหาดบ้านกูดก็ขับรถหรือว่าขี่มอไซค์ไปได้เด้อค่ะบ่ไกลเท่าใดดอกค่ะไม่แค่กี่กิโลเองเนาะค่ะจากบ้านกูดไปไม่กี่กิโลเองเนาะพี่น้องชมความสวยความงามของโบสถ์ไม้ตาลเรียบร้อยเนาะค่ะที่วัดอ่างสุวรรณหรือวัดหนองหอยบ้านหนองหอยอำเภอทับสแกจังหวัดประจวบคีรีขันธ์แล้วเนาะค่ะพี่น้องค่ะวิไลสิพาพ่อแม่พี่น้องไปอีกหนึ่งวัดเนาะค่ะเรากลับมาจากความงามของโบสถ์ไม้ตาลแล้วเรียบร้อยเราก็จะย้อนกลับมาที่หาดบ้านโกดค่ะมาจากฝั่งพุ้นต้องข้ามถนนมาแล้วก็ยูเทิร์นกลับมาแล้วเราก็มาที่เพราะว่าตอนที่ไปเนาะค่ะตอนที่ไปมันจะต้องไปยูเทิร์นเราออกจากหาดบ้านโกดไปแล้วมันก็ต้องไปยูเทิร์นแล้วก็ต้องไปฝั่งนู้นต้องข้ามถนนไปฝั่งนู้นที่ถนนสายเอเชียเนาะค่ะแล้วทีนี้พอขากลับมาพี่น้องคะขากลับมาเราก็เข้ามาเส้นทางเดิมก่อนที่จะมาถึงบ้านกูดเนาะค่ะเราก็แวะที่วัดถ้ำคีรีวงศ์นะคะพี่น้องคะเอาอีกแล้วค่ะพี่น้องคะวิไลก็บอกนะคะถ้าทำอะไรหรือว่าพูดอะไรผิดพลาดไปวิไลก็ขอโทษขออภัยใต้ต้นบักตุมหลายๆเด้อค่ะพี่น้องคะถ้านั่งใต้ต้นบักตุมดูๆแล้วระวังบักตุมสิหล่นใส่หัวปุ๊กปุ๊กนะคะพี่น้องค่ะ <laughs> วิไลก็ขอบอกวิไลก็ขอเว้าไปเด้อค่ะถามพี่ Google อีกแล้วค่ะไม่รู้อะไรไม่ทราบอะไรถามพี่เขาได้ค่ะถามพี่ Google เนาะค่ะพี่น้องค่ะเท่าที่วิไลเบิงหรือว่าเท่าที่วิไลถามพี่ Google เนาะค่ะวัดถ้ำคีรีวงศ์เนาะค่ะหรือวัดเขาถ้ำคีรีวงศ์เนาะค่ะตั้งอยู่ที่ตำบลธงชัยอำเภอบางสะพานจังหวัดประจวบคีรีขันธ์เนาะค่ะพี่น้องค่ะอยู่ห่างจากถนนเพชรเกษมไปทางทิศตะวันออกประมาณ 5.5 กิโลเมตรเนาะค่ะเป็นวัดราชเด้อค่ะพี่น้องค่ะสังกัดคณะสงฆ์มหานิกายขอตั้งวัดเมื่อปีพ.ศ. 2484 เนาะค่ะได้รับวิสุงคามสีมาเมื่อปีพ.ศ. 2513 เนาะค่ะโอ้ยปี 2513 ก่อนวิไลเกิด 2 ปีตัวนี้ว่าซั่น <laughs> เอามาเข้าเรื่องเข้าราวค่ะพี่น้องค่ะอย่าออกนอกเรื่องนะคะอันถามพี่ Google ต่อไปค่ะวัดแห่งประวัติศาสตร์มีการค้นพบลายพระหัตถ์นะคะของรัชกาลที่ 5 และโปรดลงพระปรมาภิไธยย่อจปรด้วยค่ะลงพื้นหินผนังถ้ำคีรีวงศ์เนาะเป็นแหล่งสะสมเกียรติคุณบุญบารมีของหลวงปู่ม่วงเนาะค่ะพี่น้องค่ะด้วยอภินิหารบุญบารมีของหลวงปู่ม่วงครั้งหนึ่งในช่วงที่หลวงปู่ม่วงมีชีวิตอยู่ รัชกาลที่ 5 ได้เสด็จมาพบหลวงปู่ม่วงที่วัดคีรีวงศ์โดยจารึกพระปรมาภิไธยย่อไว้เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่มีคุณค่าเนาะค่ะเป็นแหล่งโบราณสถานศิลปวัฒนธรรมโบราณซึ่งเป็นสิ่งที่ภูมิใจของชาวบางสะพานเนาะค่ะพี่น้องเนาะปัจจุบันวัดถ้ำคีรีวงศ์มีพระครูพิมลศิลป์วัดเป็นเจ้าอาวาสเนาะค่ะพี่น้องพี่ก็ถามพี่ Google อีกแล้วค่ะถามพี่ Google ต่อไปเนาะค่ะพี่น้องค่ะวัดถ้ำคีรีวงศ์มีผู้เลื่อมใสศรัทธาเป็นจำนวนมากเนื่องจากมีหลวงปู่ม่วงเนาะค่ะซึ่งเป็นผู้ทรงศีลปฏิบัติดีปฏิบัติชอบถือเป็นพระเถระที่ทรงธรรมอภิญญารูปหนึ่งในสมัยรัชกาลที่ 5เนาะค่ะพี่น้องเนาะมีบุญญาบารมีที่ศักดิ์สิทธิ์เป็นที่เคารพบูชาของพุทธศาสนิกชนตั้งแต่ชายฝั่งอ่าวไทยจังหวัดเพชรบุรีถึงชุมพรซึ่งมีความเชื่อว่ากฤษดาภินิหารและบุญญาบารมีของหลวงปู่ม่วงมีจริงและมิได้มีเฉพาะในตอนมีชีวิตอยู่เท่านั้นแม้ท่านละสังขารไปแล้วก็ยังแสดงปาฏิหาริย์ช่วยเหลือให้ผู้ศรัทธารอดพ้นจากภัยพิบัติอยู่เนืองๆอันนี้อัน Google เด้อค่ะวิไลถามพี่ Google เด้อค่ะพี่น้องค่ะหลวงปู่ม่วงเป็นใครยังเป็นเรื่องที่สืบสาวไม่ได้แต่รายงานสำนักโบราณคดีราชบุรีความตอนหนึ่งระบุไว้ว่า แต่เชิงเขาขึ้นไปถึงปากถ้ำมีบันไดก่อด้วยหินขึ้น ได้สะดวกพระพุทธรูปหล่อและบันไดขึ้นถ้ำนั้นพระม่วงมาจากจังหวัดชุมพรได้จัดการบอกบุญเลี่ยไลสร้างขึ้นเมื่อพ.ศ. 2437นะคะพี่น้องคะจึงพออนุมานได้ว่าหลวงปู่ม่วงมาจากจังหวัดชุมพรและมาจำพรรษาที่วัด คงคารามปัจจุบันเป็นวัดร้างเนาะค่ะเมื่อปี 2412 นะคะตามตำนานพื้นบ้านบอกเล่ากันสืบต่อมาว่ามีพระสามรูปเป็นพี่น้องกันได้เดินทางมาจากจังหวัดชุมพรคือหลวงปู่อินหลวงปู่ม่วงและหลวงปู่ในกุฏแล้วแยกย้ายกันจำพรรษาตามวัดต่างๆหลวงปู่อินจำพรรษาที่วัดเขาโบสถ์อำเภอบางสะพานหลวงปู่ม่วงจำพรรษาที่วัดคงคารามหลวงปู่ในกุฏจำพรรษาที่วัดกุยบุรีตามตำนานบอกว่าหลวงปู่ในกุฏเป็นพี่อาวุโสสูงสุดพระทั้งสามรูปล้วนแต่ทรงธรรมอภิญญาเป็นที่ศรัทธาของปวงชนในแถบจังหวัดเพชรบุรีถึงจังหวัดชุมพรนี่แหละค่ะความเป็นมาที่วิไลถามพี่ Google เนาะค่ะพี่น้องคะถ้าวิไล พูดหรือว่าถ้าวิไลทำอะไรผิดพลาดไปก็ขอให้พี่น้องไปสืบสาวราวเรื่องเอาในพี่ Google เด้อค่ะ ถามพี่ Google นะคะ พี่น้องค่ะ วิไลก็ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สุคนค่ะที่เป็นกำลังใจให้วิไลคิดหวังสิ่งใดก็ให้สมหวังดังปรารถนาคิดเงินขอได้เงินคิดทองให้ได้ทองอย่าเจ็บอย่าจนเด้อจ้าพี่น้องค่ะพบกันใหม่เจอกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะค่ะพี่น้องเนาะคิดหวังสิ่งใดก็ขอให้พี่น้องสมหวังทุกสิ่งทุกประการพรใดอันประเสริฐพรใดอันเป็นเลิศวิไลก็ขอมอบให้พี่ๆน้องๆด้วยกันทุกผู้สุขคนเด้อค่ะ เราเจอกันใหม่พ้อกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ รักนะจุ๊บๆจากวิไลและพ่อใหญ่มากค่ะ